นาทีวิ่งตาม
เห็นไหมเห็นเงินไหมเห็นแล้วคาบมา คาบมา คาบมาคาบมา <laughs> เอาเร็วอ่า เอาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู่สิบว่าไงหมู่สิบเอาหมูสิบเห็นเข็มไหมเห็นเข็มไหม
หมู่สิบใครครับ
เข็มไหมเห็นไหมเข็มมีรูหรือเปล่า เอ้ย จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จัง
โอ้วันนี้เฮียหมูกินคอลลาเจนมาเยอะเลย้ครับ
โอ ย เฮียหมูแทงไม่ถูกรู เฮียหมูมาถึงบอกเขาเลยแต่แทงไม่ถูกรูสักทีนี่หมูเก้าเขาแทงถูกรูขนาดเขายังไม่เคยอย่าล้มอย่าล้มเอากินเลยลูกกินกินเลยเอากินกิน เฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้โหขนมปังอะไรยาวเหยียดแท้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ยกองเชียร์ห้ามช่วยกินนะครับ ค่อยๆกินอย่ากินเร็วโอ้ยหมูแทงไม่ถูกรูสักที
ทีมไหนน้ำโค้กไม่พอบอกได้นะเดี๋ยวมาให้อีกนะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหมูที่เข้ามากินมีสามหมูแล้วนะครับ หมูนอกนั้นแทงไม่ถูกรู ไม่เห็นเลยไม่ถือเลย เอาหมูเก้าหมูสิบสิบเอ็ดใครจะแทงถูกรูก่อนใครหมูไอ้หมูทำลายกันหมดแล้วโอ้ โอ้ โอ้ เอาเหลือแล้วอ่าสองหมูสองหมูสิบสิบเอ็ดยังไม่เห็นรู ฝั่งโน้นนะครับหนึ่งกับสองก็ยังไม่เห็นรู เออกินได้หมดกินได้หมด
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไม่ต้องเล่นนะครับพี่เลี้ยงไม่ต้อง
โอ้ดูไปช่วยกันบอกแล้วว่ารูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> พี่เลี้ยงจะไปกันกี่คนก็แทงไม่เข้า หรือยังไงโอ้ <laughs> นี่เออเอาเอาเอา <laughs> โอ้ย เอาแล้วครับนี่นะของกรอย อ่า ฝั่งสุดท้าย โอ้ บอกหมู่สิบได้แล้วเหลือหมู่สิบเอ็ดมาแทงก่อนเข้าแต่แทงไม่ได้สักทีอ่ะ หมู่สิบเอ็ดแทงรูไม่ได้ก็มากิน หมู่สิบยังไงผิดกฎกติกา โอ้ยหารูไม่เจอแล้วเสียหมู โอ้เดี๋ยวทางโอ้ หมู่ไหนต่อครับหมู่เก้า โอ้ ท่านพอรพสตว่าจะไปดูว่าหมู่ไหนไม่มีรู สี่สามเก้าอ้าว เอามาก่อนร้อยสี่สามเก้า อ้าวพอเจอยังสูตรไหนไม่มีรู เย้
หมูเป็นไงหมูไง หมูโค้งโค้งนะหมูโค้ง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  หมูโค้ง
โอ้บามูดิก โอ้ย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 เร็วเร็วเร็วได้สุดท้ายได้สุดท้าย โอ้ยคนอะไรฮารุเลยกู โอ้ยเป่าลูกโป่งฮากิ เร็ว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  เออเอาเอาไปช่วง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 เบาช่วงเบาเบาเบาเร็วเร็ว โอ้ยจื้อลูกเอ้ยจื้อ หมู่สิบจื้อ ห้ามเข้าที่นะถ้าเข้าไม่แตก หมู่สิบนะครับอบตอบตจื้อดิแทงรูจนหมดแรงแล้วมาเป่าโป่งไม่แตกด้วย